ติกมากถึงมากที่สุดสำหรับเพลงเก่า เพลงนี้ที่เลือกมาเปิดให้คนฟังที่เป็น เอฟ ซี ของ Carpenter ได้ฟังเพลงนี้กับเวลาที่เป็นปัจจุบันในช่วงนี้ย้อนหลังไปน่าจะมากกว่า สามสิบ ปีที่ดิฉันได้ยินเพลงนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเลือกเพลงแล้วก็ฟังเพลงสากลเก่าๆที่นี่นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า สถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่ ค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่อยู่ที่ไหนฟังอินดี้ออนไลน์ได้นะคะ indy dot on air dot one ตอนนี้พักเพลงเก่าๆมาติดตามชมข้อมูลข่าวสารสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ นี่คือ Indy เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ค่ะ
Indie Society ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ ในเช้าวันนี้แน่นอนที่สุดรัฐบาลนะคะ ได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะไป เข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ โดยทางรัฐบาลจะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปกราบในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่ง จะมีรถรับส่งที่บริเวณสนามหลวง จากนั้นจะให้เดินเท้าจากสนามหลวงเข้าไปที่พระบรมมหาราชวัง ส่วนผู้สูงอายุและผู้พิการจะมีการจัดรถชัตเทิลบัสของกระทรวงคมนาคม ส่วนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของรถวีลแชร์ไว้คอยบริการ ส่วนการดูแลจัดการบริการต่างๆ ขณะที่ประชาชนรอคิว ภายในท้องสนามหลวงเพื่อเข้าไปถวายสักการะนั้น ทางกทมจะเป็นผู้รับผิดชอบโดยจัดเต็นท์เป็นแถวยาวครึ่งรอบของสนามหลวง คาดว่าจะจุคนได้ประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อรอบโดยจะเปิดให้ เข้าไปวันละสามรอบนะคะ ซึ่งจะมีจุดพักคอย มีบริการทั้งในเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆอีกนะคะ ต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้ Road to SEA Games and Asian Para Games สองพันยี่สิบห้า ค่ะ พร้อมหรือยังกับคนหาดใหญ่สงขลากับกิจกรรมเชียร์ไทยสุดใจคว้าชัยไปด้วยกันในงาน Road to SEA Games and Asian Para Games นะคะ กิจกรรมจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สิบโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไป มีกิจกรรมการเรียนรู้เทคนิคการเล่นกีฬา สร้างแรงบันดาลใจไปกับนักกีฬามืออาชีพ ร่วมสนุกปลุกพลังเชียร์ทีมไทยไปกับ Pearl Peak และศิลปิน Rooftop นะคะ ส่งใจให้ฮีโร่ของเราสู้ศึกนะคะซีเกมครั้งนี้ เจอกัน สิบสาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง เซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ ปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ เทศบาลนครสงขลาขอเชิญชาวสงขลาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ห้า พฤศจิกายนที่บริเวณสวนสองทะเลค่ะ โดยขอความร่วมร่วมมือพี่น้องประชาชน ร่วมแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ด้วยการใช้วัสดุพื้นบ้าน หรือธรรมชาติในการทำกระทงนะคะ เช่นใบตองหยวกกล้วย ซึ่งเป็นวัสดุที่ย่อยสลายง่ายนะคะ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ แล้วก็แต่งกายด้วยชุดสีดำด้วยนะคะ และนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สามหลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาสุดจะพิเศษให้กับคนฟังรายการของเราในช่วงนี้ด้วยนะคะ เข้าไปรับข้อเสนอได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society.
สนับสนุนช่วง Indie Society โดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา โปรโมชั่น สาม หลังสุดท้ายราคาพิเศษ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society F M.
เสด็จสู่สวรรคาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ไอจาก i Station หาดใหญ่ วันนี้ผมมีเลนส์